สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอันบักถั่วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ถั่วที่เราปลูกค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นจั่งใด แบบว่าอันนี้ก็คือดินมันแบบว่าดินแข็งค่ะพี่น้อง ดินแข็งคักอีหลี เราก็เลยต้องได้หม่าน้ำไว้ซะก่อน แข็งคักอีหลี คือว่าตอนแรกเราก็รดน้ำแล้วก็ก่นเป็นหลุมน้อยๆซะก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็หม่าน้ำไว้ หม่าน้ำไว้ พอน้ำซึม พออันนี้มันแห้งแล้ว เราก็มาก่นออก แล้วก็หม่าน้ำใหม่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นอาทิตย์แล้ว สำหรับดินนี่ค่ะพี่น้อง เราก็ สำหรับอันนี้เราสิใส่อัน เราใส่ขี้ไก่แล้วเนาะ หลุมนี้เราหยอดบักถั่วแล้วเด้พี่น้อง เราปลูกบักถั่วแล้ว เราหยอดบักถั่วแล้ว แล้วเราก็รดน้ำ สำหรับอันนี้เราก็ผสมกับขี้ไก่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ออกจ้ะพี่น้อง สำหรับบักถั่วยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้เราก็หม่าน้ำไว้ค่ะพี่น้อง หม่าน้ำไว้จ้ะ เราจั่งสิมาปรับปรุงใหม่ เราจั่งสิมาปรับปรุงอันแปลงใหม่อีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง สำหรับบักถั่วนี่ก็ปลูกไปแล้ว ดินแข็งค่ะพี่น้อง แข็งคักอีหลี จั่งสิอัน พอดินอันนี้แล้ว เราจั่งสิมาใส่ฝุ่นเนาะ จั่งสิมาใส่ขี้งัวอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิขึ้นบ่ แต่ว่าตามอยู่ในอันข้างถุงน่ะ เพิ่นบอกว่าเป็นอาทิตย์พู้นเด้พี่น้อง อันนี้เราปลูกมื้อใดบุนี่ บ่ทันได้ถึงอาทิตย์หรอกค่ะพี่น้อง สำหรับถั่วค่ะพี่น้อง อันนี้เราก็สิเฮ็ดแปลงค่ะพี่น้อง แล้วก็ทางในมันก็สิเป็น เราก็สิปลูกบักถั่วไว้ กำลังเฮ็ดแปลงอยู่ค่ะพี่น้อง กำลังหม่าน้ำอยู่ค่ะพี่น้อง หม่าน้ำก็ได้ ยังบ่ทันได้ถึงอาทิตย์ค่ะพี่น้อง ค่ะ เราก็ปลูกบักถั่วอยู่ สี่ ห้า หกแถวค่ะพี่น้อง ปลูกถั่วอยู่หกแถว หม่าน้ำไว้ทุกมื้อค่ะพี่น้อง ให้ดินเพิ่นอ่อนซะก่อนจ้า ให้ดินเพิ่นอ่อนซะก่อน อันนี้เราก็ใส่ขี้ไก่แต่ละหลุมเบิดแล้วค่ะพี่น้อง บัดเทื่อนี้เราก็สิใส่ขี้งัวอีกเทื่อหนึ่ง ให้เพิ่นขึ้นซะก่อนจ้า เราก็ค่อยๆเฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เราบ่ได้เฮ็ดแบบใจร้อนเนาะ ให้น้ำเพิ่นซึมลงไปคักๆซะก่อน เฮ็ดแบบใจเย็นๆนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดปลูกไว้กินเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ปลูกแบบบ่ต้องซื้อน่ะนะ อันนี้ก็คือน้ำที่เฮาเตรียมไว้มาไว้ตลอดค่ะพี่น้อง เตรียมน้ำไว้มาไว้ มาไว้แล้วก็ก่นออก อันนี้ก็คือดิน เดี๋ยวเฮาสิกรอกใส่ถุงค่ะพี่น้อง สำหรับดินนี่เฮาก็สิกรอกใส่ถุงดำไว้ เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เฮาบ่ได้แบบบ่ได้ฟ้าวน่ะนะ เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ